สวัสดีครับ นี่คือรายการเช้านี้ที่ทำงาน รายการรูปแบบใหม่ของเรา ซึ่งมาในรูปแบบของ Podcast มาทุกวันทุกเช้าวันทำงาน เจ็ดโมงครึ่งโดยประมาณ โดยวันนี้เราจะมาพบกับประเด็นที่ว่า ปริญญากับประสบการณ์อันไหนสำคัญกว่ากัน การเรียนหนังสือประสบการณ์ปริญญาอะไรพวกนี้ คือคนก็ยังก็ยังมองแล้วก็ให้น้ำหนักในเรื่องของความสำคัญ ในรูปแบบที่แตกต่างกัน วันนี้ก็เลยถือโอกาสมามาแลกเปลี่ยนมุมมองของผมก่อนแล้วกันเนาะ ว่า ไอ้ปริญญาประสบการณ์เนี่ย อะไรมันสำคัญกว่ากันแน่นะครับ เอาแบบนี้เลยแล้วกัน คือมันต้องแยกเนาะ มันเป็นช่วงของชีวิตอะ ถ้าเราบอกว่าปริญญาไม่สำคัญมันก็ไม่ได้ จริงๆทั้งสองอย่างเนี่ยมันมีความสำคัญทั้งคู่นะ แต่เพียงแต่ว่าช่วงเวลาเนี่ยและจังหวะของชีวิตเนี่ยตัวไหนสำคัญมากน้อยกว่ากันเท่านั้นเอง อย่างยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจบ มัธยมแค่นั้นเองเนี่ย โอกาสที่จะหางานเนี่ยมันก็มันก็ลำบากหน่อย เพราะว่างานส่วนใหญ่เนี่ยเราต้องยอมรับว่าในสังคมไทยเนี่ย ยังต้องการปริญญาตรีมากใช่ไหมครับ ดังนั้นมันก็เป็นเรื่องยากอีกเหมือนกัน ถ้าเราจบมัธยมหรือต่ำกว่าปริญญาตรีเนี่ย โอกาสที่เราจะหางานได้ได้ได้ง่ายกว่า คนที่จบปริญญาตรีเนี่ยมันมันแทบจะเป็นเป็นเป็นเรื่องยากมาก แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยถ้าไม่จบปริญญาจะหางานดีๆทำไม่ได้ ปัญหาคือจุดเริ่มต้นของแต่ละคนเนี่ยมันต้องไปดูตั้งแต่จุดสตาร์ทเลย ถ้าเกิดบอกว่า เราเรามีจุดสตาร์ทที่ต่ำ เช่น ในช่วงวัยเด็กเนี่ยไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ ไม่มีโอกาสได้เรียนปริญญาตรีเนี่ยจำเป็นจะต้องออกมาทำงานเลย เพราะว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าทางบ้านเนี่ย มีมีปัญหาหรือว่าประสบปัญหาเรื่องการเงิน หรือว่าไม่มีคนไปช่วยงานที่บ้าน เราอาจจะจำเป็นจะต้องออกมาก่อนเพื่อไปทำงาน ดังนั้นก็เลยไม่จบปริญญาตรี แต่เนื่องจากทำงานมาแล้วประสบการณ์มันมีเยอะแล้วเนี่ย ถึงจุดหนึ่งเนี่ย บางทีเวลาประสบการณ์เยอะๆ ความสามารถเยอะๆเนี่ย การไปสมัครงานที่ใหม่เนี่ย มันก็เป็นไปได้ว่าตัวปริญญาอาจจะไม่สำคัญ แต่ มันก็สรุปไม่ได้เหมือนกันว่า เฮ้ย ไม่มีปริญญาแต่ประสบการณ์เยอะๆ มันจะไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมันทั้งหมดทั้งปวงมันอยู่ที่งานสายงานที่เราทำด้วย ถ้าเราไปอยู่ในสายงานที่ไม่ได้เน้นเรื่องของปริญญา หรือว่าเป็นสายงานที่เน้นเรื่องปริญญาเป็นเรื่องรอง แต่เน้นเรื่องประสบการณ์เป็นเรื่องหลัก ไอ้ประเด็นที่จะบอกว่าประสบการณ์สำคัญกว่าปริญญามันก็เป็นไปได้ แต่ประเด็นก็คือถ้าเราไปอยู่ในสายงานที่มันจำเป็นต้องใช้ปริญญา มันจำเป็นต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ ปริญญาบัตร มันต้องใช้ มันเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับสายอาชีพพิเศษ เช่นทนาย หมอ วิศวกร พวกเนี้ย หรือนักบัญชีเนี่ย มันจำเป็นต้องใช้ปริญญาทั้งนั้น ดังนั้นเนี่ย เวลาพูดเนี่ย มันกว้างมากเกินไป มันจำเป็นต้องบีบให้แคบลงนะครับ บริบทของการใช้ชีวิตอยู่ของแต่ละสายอาชีพ บริบทของแต่ละคนเนี่ย ที่ทำงานอยู่ใน ใน ในงานที่ตัวเองทำอยู่เนี่ย มันถึงจะพูดได้ว่าปริญญาหรือประสบการณ์อันไหนสำคัญมากน้อยกว่ากัน แต่ถ้าพูดในบริบทรวมๆโดยโดยไม่รู้ว่าอยู่ในสายอาชีพไหนหรืออยู่ในวงการไหน ผมขอบอกว่าปริญญาสำคัญ แต่ไม่ได้สำคัญที่สุด มันอยู่ที่ว่าเราหางานโดยดูบริษัท โดยดูตำแหน่งที่ใช้ปริญญาเป็นหลักหรือเปล่า หรือเราหางานโดยเน้นประสบการณ์หรือผลงาน หรือความสามารถเป็นหลักหรือเปล่าเอายกตัวอย่างให้เห็นภาพให้ง่ายมากขึ้น ถ้าเราจบปริญญาตรีมาเนี่ย สมมุติเราจบวิศวะมาหรือจบสาขาอะไรก็แล้วแต่ เริ่มต้นสมัครงานเนี่ยมันก็แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าเราสมัครงานในตำแหน่งวิศวกรก็ต้องดูปริญญาวิศวกรใช่ไหม ดูดูเกรด เพราะว่าจบมาใหม่ๆคงไม่มีใครรู้จักเราหรอก มันก็คงต้องดูเกรดดูปริญญาเป็นหลักนั่นแหละ ไล่มาตั้งแต่เกรด เออไล่มาตั้งแต่สถาบัน ปริญญา แล้วก็สาขาวิชา พวกเนี้ยดูอยู่แค่นี้ ดูเสร็จปุ๊บ สมมุติได้งานไปละ หลังจากนี้แหละมันจะเป็นอีกอีกขั้นตอนหนึ่งแล้วว่า สถาบันจะเกี่ยวข้องน้อย ถ้าอยู่ในช่วงต้นของการทำงานเนี่ย แล้วเราทำงานเก็บเกี่ยวประสบการณ์ โดยมีทักษะหรือความสามารถเนี่ยที่มันสามารถแสดงชัดเจนออกมาเป็นรูปธรรมได้ เช่น ผลงานที่เป็นรูปธรรมและเห็นได้ง่ายที่สุดก็คือ ทักษะที่มันสร้างผลงานได้อะไรผมบอกงี้แล้วกันนะ บางคนเนี่ยชอบไปใส่ในเรซูเม่เนี่ยหรือ ซี วี เนี่ยว่าทำนู่นทำนี่ได้ มีทักษะเรื่องนู้นเรื่องนี้ มันไม่ดีเท่ากับใส่ผลงานไปเลยดีกว่า บางทีเวลาเราใส่ผลงานเข้าไปในเชิงเป็นรูปแบบของโครงการ หรือเป็นเชิงในรูปแบบของผลงานที่มันวัดผลในเชิงของตัวเลขได้ เช่นทำให้มันเกิดยอดขายได้ทำให้มันลดต้นทุนได้ทำให้ประสิทธิภาพมันเร็วขึ้นได้ มันดีขึ้นได้ มันลดผลกระทบนู่นนี่นั่นได้เนี่ย ตัวเลขเหล่านี้เวลาเราใส่ในเชิงของผลงานเนี่ยในเรซูเม่เนี่ย คนที่เขาจะเรียกเราไปสัมภาษณ์เนี่ยหรือคนที่เขาจะเลือกเราเนี่ยมันเลือกได้ง่ายกว่า มันตัดสินใจได้ง่ายกว่า เพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งโฆษณาแล้วผมมีความรู้ทักษะเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่ถ้าเราเอาผลงานเป็นตัวชูเนี่ย ผลงานเหล่านั้นเนี่ยมันจะอธิบายทักษะของคนคนนั้นได้เป็นอย่างดี แล้วก็อธิบายได้ง่ายกว่า มานั่งบอกว่าเออยกตัวอย่างผมผมภาษาอังกฤษผมโคตรดีเลยภาษาอังกฤษผมดีมาก ผมพูดเก่งมาก ผมเขียนเก่งมาก ผมอ่านเก่งมาก แล้วมันพิสูจน์ยังไงวะ เออ แต่ถ้าเราเขียนบอกว่า เออ เราเคยได้ไปทำงานที่ต่างประเทศ ได้มี project assignment ไปทำงานที่ประเทศนั้นประเทศนี้ เป็นระยะเวลา หก เดือน ห้า เดือน สาม เดือน ไอ้นี่มันก็พิสูจแล้ว เราได้รับ assignment ไปต่างประเทศได้ แสดงว่าผลงานภาษาต้องดีใช่ไหม ดีไม่ดีไม่รู้แหละ แม่งต้องสื่อสารได้ ต้องเอาตัวรอดได้ แบบเนี้ยเข้าเป้าตรงประเด็น แต่ไม่ใช่บอกว่าคนส่วนใหญ่เขียนโอ้ภาษาแม่งกู excellent มาก กูภาษาอังกฤษดีมาก เขียนดีมาก อ่านดีมาก แล้วมันดีมันมันดียังไงวะ มันดีแล้วมันพิสูจน์ได้จริงป่ะ เออ มันต้องหาวิธีพิสูจน์ได้สิ มันต้องมีหลักพิสูจน์ได้สิ มันต้องมีตัวอย่างที่บอกได้สิว่า เฮ้ย มึงนี่มีความสามารถจริงๆ หรือบอกว่า เป็นเอ่ออยู่ในหน้าที่เป็นเป็นส่วนของ back office ทำงานช่วยบริษัทลดต้นทุนนั่นลดทุนนี่ ก็ใส่ไปสิปีนึงช่วยบริษัทลดต้นทุนอะไรไปบ้างอาจจะบอกว่าเออลดต้นทุนเรื่องของการใช้กระดาษลดต้นแต่ต้องสามารถอธิบายในเชิงปริมาณและคุณภาพได้ใส่ไปนะครับ ของพวกนี้บางทีเนี่ยมันมีประโยชน์มันดีกว่าคือ เราต้องยอมรับข้อเท็จจริงว่าคนเวลาเขาเลือกเลือกคนไปสัมภาษณ์งานเนี่ยเขาก็ดูจากสิ่งที่เราใส่ในเรซูเม่นะอย่าไปใส่แบบ ทั่วๆไป มันไม่มันมันอ่านแล้วมันไม่สะดุดไงแต่ถ้าใส่มาเปิดโป้งมาบอกว่าเออเนี่ยช่วยบริษัทลดต้นทุนได้เท่านั้นเท่านี้เปิดโป้งมาช่วยบริษัท เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเปิดโป้งขึ้นมาก็คือว่าเคยเป็นคนที่ช่วยเหลือลูกค้าหรือว่าช่วยเหลือบริษัทด้วยการทำนู่นทำนี่ทำให้เรื่องของความพึงพอใจของลูกค้าเพิ่มขึ้นเท่านั้นเท่านี้เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเปิดมาแล้วมันสะดุดเนาะผมถึงบอกว่าประสบการณ์และความสามารถเนี่ยมันถึงเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเราทำงานไปแล้ว โดยใช้ระยะเวลาในการทำงานมากกว่าสักสองสามปีนี่แหละ ปีแรกเนี่ยเอาตรงๆนะมันมันไม่มีประสบการณ์มันก็ต้องดูปริญญาเป็นหลักแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ทำงานไปสักพักแล้วเนี่ยเราต้อง differentiate เนาะ ต้องสร้างความแตกต่าง เอาความสามารถของเราเป็นตัวสร้างความแตกต่างจะได้ตัด คู่แข่งไว้ในตัว สังคมยุคนี้เนี่ยมันโหดร้ายมากกว่าที่เราคิดเยอะ การแข่งขันในเรื่องของการทำงานเนี่ยมันมีมากขึ้น แต่ข้อดีก็คือว่าคนส่วนใหญ่ยังติดกับดักทางความคิดแล้วกับดักวิถีทางการทำงานแบบเดิมๆไง ถ้าใครแค่คิดได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ ทะลุกลางปล้องนี้ก็รอดออกไปได้แล้วแหละ กลับมาเรื่องเดิมนะ มันก็มีน้องบางคนเนี่ยชอบ ตัดพ้อจากชีวิตว่า ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือแล้วก็ เอ่อเมื่อก่อนทำงานอย่างเดียวจบแค่ปวชปวส มาบ่นรันทดชีวิตผมขอบอกงี้แล้วกันนะคุณบ่นไปเท่านั้นน่ะมันก็เท่านั้นแหละคุณรันทดชีวิตก็เท่านั้นแหละ ถ้าคุณอยากเรียนต่อจริงๆเนี่ยแล้วเรื่องเรียนมันเป็นสิ่งที่คุณต้องการจริงๆเนี่ย คุณเรียนตอนนี้ก็ได้ คุณเรียนตอนไหนก็ได้คุณเรียนคุณต้องเรียนมาแล้วอ่ะ คุณบ่นไปเรื่อยๆเนี่ยปีนี้คุณก็บ่นผมเชื่อว่าปีหน้าคุณก็บ่นแล้วก่อนที่จะมาบ่นกับผมคุณก็คงบ่นมาแล้วในอดีตไม่รู้กี่ปีมาแล้วเนี่ยนะแล้วคุณปล่อยเวลาเปล่าประโยชน์เปล่าประโยชน์ไปเพื่ออะไรอย่าอ้างดีกว่าว่าเวลาไม่มีอย่าอ้างดีกว่าว่านู่นนี่นั่นคุณชอบหาเหตุผลมาอ้างจริงๆแล้วมันคือข้อแก้ตัวถ้าคุณคิดว่าปริญญาแม่งสำคัญจริงๆมันเป็น mission หนึ่งของชีวิตเนี่ยต่อให้คุณไม่ได้จบปริญญาตรีคุณอาจจะจบม หก ก็ได้คุณอาจจะจบปวชปวสก็ได้แต่ยุคนี้เนี่ยปริญญาตรีมันเรียนกันมหาลัยมหาลัยเปิดมันเยอะแยะแล้วมันไม่ได้เสียตังค์อะไรมากมายด้วยถ้าตั้งใจเรียนจริงๆอ่ะอยากเรียนจริงๆอยากให้จบปริญญาตรีจริงๆอ่ะแม่งทำได้อยู่แล้วอย่าอ้างนะครับอย่าอ้าง แต่สิ่งสำคัญก็คือเรียนไปเพื่ออะไรถ้าเกิดคิดว่าจบปริญญาไว้อย่างน้อยเอาไปต่อยอดอะไรก็ได้หรือว่าจะไปเรื่องนู้นเรื่องนี้หรือว่าอยากให้ตัวเองรู้สึกว่าเออมันไม่ได้เป็นปมชีวิตอีกต่อไปก็ทำเถอะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายังมาตั้งคำถามแบบนี้ว่าแม่งเสียอกเสียใจในอดีตมันชีวิตมันแย่เลยไม่ได้เรียนนั่นมันอดีตไงอยู่กับวันนี้ก่อนวันนี้ไงจะเรียนเปล่าถ้าไม่เรียนก็ไม่ต้องบ่นแต่ถ้ายังบ่นก็ไปเรียนซะจะได้จบๆกันไปไม่รู้จะบ่นไปเพื่ออะไรบ่นไปแม่งก็เรียนไม่จบอยู่ดีนะครับสู้ กัดฟันนะมึงเรียนเรียนให้มันจบๆซะ แล้วสำหรับคนอีกประเภทหนึ่งเหมือนกันนะฮะ จบแล้วเนี่ยมาถามถามผมเยอะมากเลยจะเรียนต่อโทดีไหม ก็เรียนไปเพื่ออะไรอ่ะลองไปดูใน YouTube Channel นะพูดถึงเรื่องการเรียนต่อไว้เยอะมากแล้วก็ผมมองว่าเรียนแล้วเนี่ยถ้ามันได้ใช้อะเรียนไปเถอะ เรียนแล้วชอบก็เรียนไปเถอะไม่ได้มีใครว่าอะไรหรอกก็เรียนหนังสือมันดีหมดนั่นแหละ ประเด็นก็คืออย่าเรียนแล้วเนี่ยแบบเรียนเป็นแฟชั่นหรือเรียนตามสมัยนิยมแล้วก็พอเข้าไปเรียนปุ๊บมาบ่นทีหลังว่าแม่งไม่น่าเรียนเลยว่ะเหนื่อยมากเครียดมากแบ่งเวลาไม่ได้เนี่ยพวกแบบนี้ก็มีเยอะผมเลยไม่เข้าใจเหมือนกันว่า คิดตอนคิดอ่ะ คิดด้วยเหตุผลอะไรหรือไม่ได้คิดทำตามเพื่อนอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดตัดสินใจแล้วเนี่ยต่อให้คิดหรือไม่คิดหรือคิดดีไม่ดีก็ไม่รู้นะวันนี้ ตัดสินใจไปแล้วก็ต้องเดินหน้าต่อไป เราเลือกแล้วอ่ะ เราก็จำเป็นจะต้องเดินทางมันให้จบสิ้นกระบวนการเนาะให้มันสำเร็จออกมาเป็นรูปธรรมเพราะว่า ก็ชีวิตเราอ่ะ มันเลือกไปแล้วอ่ะ จะไปเสียใจหรือจะไปท้อแท้มันก็ไม่มีประโยชน์อ่ะสุดท้ายเข้าไปได้แล้วก็ต้องออกมาแบบจบได้สิ เดินหน้าแล้วก็ต้องจบให้ได้อย่างผมเนี่ยเรียนปริญญาโทสองใบเรียนปริญญาเอกเนี่ย ผมชอบไงเพราะผมรู้ว่าผมอยากเป็นอาจารย์ไงเพราะผมรู้ว่าผมอยากจะทำงานสายวิชาการทั้งที่ก็รู้นะสายวิชาการเงินเดือนมันน้อยมาก แต่ผมก็มีความรู้สึกว่า เออว่ะมีแต่คนบอกว่าการศึกษาไทยแม่งไม่ดีแต่ถ้าเกิดว่าเราได้เป็นอาจารย์จริงๆเนี่ยเราต้องสามารถทำบางสิ่งบางอย่างให้ลูกศิษย์เราเนี่ยแม่งดีขึ้นได้สิวะเพราะเราไปแก้ต้นทางไม่ได้เมื่อวานก็พูดเรื่องการศึกษาเนาะแล้วชอบเห็นหลายๆบทความไม่ว่าจะเป็นหน้าหนังสือพิมพ์ก็ดีบทความจาก Facebook อะไรเยอะแยะไปหมดชอบโจมตีการศึกษาไทยอ่ะ มันมันง่ายไงที่เราจะมาวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องที่มันไม่ดีอ่ะวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว แต่แต่แล้วแล้วเราเราจะช่วยกันแก้ไขยังไงอ่ะ ด่าไปมัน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 ปากเนาะแต่มันได้ประโยชน์ไหม มันมีใครสักคนไหมที่จะลงมาแก้ไขอ่ะ ผมก็ก็ต้องพูดอย่างเงี้ยเพราะว่าผมก็คิดว่าผมเป็นคนนึงอ่ะ สอนหนังสืออ่ะผมก็พยายามแก้ไขนะ ทำในสิ่งที่ผมทำได้นะทุกช่องทางที่ผมมีนะผมมองว่าอ้าวกูก็เป็นคนไทยอ่ะกูยังเชื่อว่าถ้าเกิดเริ่มต้นที่ตัวเราก่อนอ่ะถ้าเราแก้ไขได้ จากคนกลุ่มน้อยอย่างน้อยคนกลุ่มน้อยเนี่ยแบบเนี้ย มันก็จะดีขึ้น มันก็จะไปได้ง่ายมากขึ้นมันก็จะดีกว่าเราเราบ่นไปแล้วไม่มีทางแก้ไขเนาะ ผมว่า เวลาเรา พูดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนี่ยกตัวอย่างเนาะ เวลาเราคิดว่าเราทำไม่ได้คิดว่ามันเป็นอุปสรรคคิดว่ามันเป็นปมด้อยของชีวิตเนี่ยผมว่ามันก็มันก็อยู่ที่เราคิดอะแต่ถ้าเราไม่แก้ แล้วใครจะแก้ให้เราอย่างมีน้องๆบอกเรื่องปริญญาเรื่องประสบการณ์เนี่ยผมก็มองนะว่า เราบ่นไปมันไม่มีทางออก แล้วก็บางทีเราอาจจะมีประสบการณ์ที่มีมีของดีอยู่ในตัวแล้วแต่เราใช้วิธีหรือว่าไม่รู้วิธีในการเอามันมานำเสนอในรูปแบบที่ คนเขามองเห็นได้ง่ายมากขึ้นอย่างที่ผมยกตัวอย่าง เวลาเรากลับไปดูตัวเองเนี่ย นั่งให้เวลากับตัวเองบ้างลองนึกย้อนไปในแต่ละช่วงแต่ละตอนที่เราทำงานเราอาจจะเจอ อะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้ที่ว่าเออเฮ้ยแม่งเรื่องนี้มันดีว่ะเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่เราทำแล้วมันมันเห็นภาพชัดเจนเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่เราทำแล้วมันมีตัววัดผลที่มันสามารถเอาไปคุยต่อได้เรื่องพวกนี้เอามาจดจดเก็บไว้ได้ เวลาเราจะใช้ในการสมัครงานสัมภาษณ์งานก็แล้วแต่แล้วเรื่องพวกนี้ก็เป็นประโยชน์ในการที่เราเอาไปคุยต่อยอดได้ด้วย อย่าลืมนะครับเวลาสัมภาษณ์งานเขาก็จะถามคำถามเดิมๆที่เราเคยเจอนั่นแหละถ้าคนที่สัมภาษณ์งานมาบ่อยๆเนี่ยเฮ้ยเคยทำอะไรมาบ้าง อ้าวเราถ้าเรามีการจดเรามีการบันทึก เรื่องราวที่เราเคยทำไว้ดีๆอย่างเงี้ยหรือประสบการณ์ทำงานที่เราเคยเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานแล้วมันสร้างผลงานดีๆไว้ได้เรื่องพวกนี้เอามาพูดต่อได้นะผมว่ามันก็มีประโยชน์เหมือนกันแล้วก็เรื่องเรียน ก็ย้ำอีกทีแล้วกันว่าสำหรับคนที่ยังกังวลมากเกินไปว่าเฮ้ยปริญญาเนี่ยมันเป็นตัวตัดอนาคตเราจริงหรือเปล่า ผมว่าต้องกลับไปดูงานที่เราทำอยู่ว่าทุกวันนี้เนี่ย ที่เราทำงานอยู่เนี่ย คนที่อยู่ในสายอาชีพเนี่ยเวลาเขาเติบโตไปได้เนี่ยเขาเติบโตไปต้องต้องใช้ปริญญาไหมต้องใช้ certificate อะไรหรือเปล่า ถ้ามันมันตอบได้แล้วว่ามันต้องใช้มันต้องมีก็แสดงว่าปริญญาและ certificate มันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการในการตัดสินใจของกระบวนการในการเจริญเจริญเติบโตก้าวหน้าในสายอาชีพนั้นๆแต่ถ้าบังเอิญไปเจอว่าเฮ้ยแม่งไม่เกี่ยวเลยเว้ย ไม่ไม่ใช่เว้ย เออก็ต้องมาหาต่อว่าแล้ว การก้าวหน้าในหน้าที่การงานในสายอาชีพนั้นเนี่ย มันต้องใช้กระบวนการอะไร แล้วมันต้องอาศัยทักษะความสามารถเรื่องไหน ถ้าหาต่อได้ เจอก็ไปต่อได้เช่นเดียวกัน ดังนั้น มันจะสรุปไปเลยไม่ได้ว่าปริญญาหรือประสบการณ์อะไรมันสำคัญมากน้อยกว่ากัน ก็อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นมันขึ้นอยู่กับว่า เราอยู่ในช่วงไหนของสายอาชีพเราเราอยู่ในสายอาชีพไหนที่มองเห็นเรื่องไหนสำคัญกว่าเรื่องไหนด้วยเช่นเดียวกันหรือบางคนอยู่ในสายอาชีพที่มันจำเป็นต้องใช้ทั้งสองสององค์ประกอบก็คือปริญญาและประสบการณ์นะฮะ คุณไม่จำเป็นต้องตามผมทุกเรื่อง คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อผมในสิ่งที่ผมพูดทุกอย่าง สิ่งที่ผมพูดมันคือตัวอย่าง สิ่งที่ผมพูดมาจากประสบการณ์ที่ผมเคยผ่านมาสิ่งที่ผมพูดมาจากสิ่งที่ผมทำได้จริง ผมก็แค่เป็นตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นเองก็แล้วแต่เลือกถ้าเลือกแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ได้ก็ดี ถ้าคิดว่ามันใช้ประโยชน์ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าคิดว่าเรามีสิ่งที่เราเคยทำแล้วมัน work กว่าหรือสิ่งที่เราเคยทำแล้วมันอาจจะเป็นอีกทางเลือกนึงอยากให้แชร์กันมากกว่าการแนะนำสิ่งดีๆเนี่ยแล้วคนอื่นสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ผมว่านั่นนั่นถือเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีเยี่ยมที่สุดเลยที่คนคนหนึ่งสามารถช่วยเหลือคนคนอื่นได้ด้วยสำหรับคนที่มีครอบครัวเนี่ย แล้วมีลูก หรือหรือว่ายังไม่มีครอบครัวเนี่ยแล้วเราเรียนจบปริญญาตรีแล้วเนี่ยการจะเรียนต่อโทด้านไหนก็แล้วแต่ผมว่าไปหาข้อมูลให้ดีดีกว่าเพราะว่า ในสายอาชีพที่เขาทำอยู่หรือที่เราทำอยู่เนี่ยมันจำเป็นหรือเปล่าแล้วก็ แต่โทเนี่ยบางทีมันก็จำเป็นสำหรับบางสายอาชีพ บางโทบางทีก็จำเป็นถ้าเราจะต้องย้ายสายสายอาชีพบางทีหนีอ่ะ จบตรีมาบังเอิญเพิ่งเพิ่งรู้ว่า ไม่ใช่ไม่ใช่แนวอ่ะแต่อยากย้ายสายอ่ะโทอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ช่วยเราเบ้ไปอีกสายหนึ่งก็ได้ นะครับ ก็ ไอ้เรื่องของการจบตรีมาสมัครงานแต่ไม่มีประสบการณ์เขาไม่รับแถมเจอเด็กเส้นเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องธรรมชาตินะ ถ้าเรามีเส้นเราก็บอกว่าเราก็ไม่ได้เส้นใช่ไหม คนอื่นมีเส้นจริงๆมีเส้นหรือเปล่าก็ไม่รู้บางทีเราเราเห็นว่าเขาได้งานแล้วเราอาจจะคิดว่าเขาเขามีเส้นสายทุกอย่างเป็นปัญหาที่คนอื่น ตัวเราเองเนี่ยแก้ที่ตัวเราเองก่อนแล้วมันคงไม่มีบริษัท บริษัทเดียวมั้ง ในเมืองไทยใช่ไหมมันคงมีบริษัทอีกเป็นร้อยอะ ที่ทำให้เราเนี่ย ที่เรายังเหลือให้เราสมัครงานได้อีกแก้ที่ตัวเองก่อนดีกว่าครับ ช่วงต้นของการทำงานผมเนี่ย สมัครงานเป็นร้อยเลยไม่ไม่ได้ไม่ได้ แล้วก็ไม่เคยคิดเรื่องว่า จะมานั่งกังวลแพ้เด็กเส้นเลยหรือว่าจะมานั่งกังวลว่า เฮ้ย <coughs> เดี๋ยวจะมีปัจจัยภายนอกทำให้เราหางานไม่ได้ผมเชื่อว่า ทำให้สุดก่อนทำให้แม่งสุดๆเลยดีกว่า แล้วค่อยมาดูผล ถ้ายังไม่สุด ถ้ายังไม่ได้แสดงว่าแม่งยังไม่สุด ถ้าวิธีเดิมไม่ได้ก็ต้องหาวิธีใหม่ โลกใบนี้มันคงมันคงไม่ได้บอกว่าเฮ้ยแม่งไม่มีพื้นที่เหลือเลยสำหรับเราหรอก เราอะต้องควานหาไปเรื่อยๆจนเจอพื้นที่ที่มันเหมาะสมกับเราแล้วเราถึงจะไปต่อได้ ไม่ใช่เราบอกว่ายังทำอะไรยังไม่ไม่ไม่เต็มที่หรือยังทำอะไรออกมายังไม่ได้ สุดๆเนี้ยแล้วมาด่วนสรุปว่าเฮ้ยแม่งจบละ แบบนี้เราก็จบเลยนะก็ก็กลายว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ถึงไหนเลยนะฮะ สิ่งสำคัญเนี่ย ทุกคนเนี่ยฟังนะครับ อยู่ในสายอาชีพไหนเนี่ย คุณก็จะเห็นคนในสายอาชีพนั้นอยู่แล้วล่ะ คนในสายอาชีพนั้นที่เขาเก่งกว่าคุณที่เขาเป็นหัวหน้าคุณที่เขาเป็นผู้บริหารในองค์กรคุณเนี่ย คุณไปถอดรหัสดูดีกว่าว่า เขา มายังไง เขาเรียนต่อด้านไหนเขาทำยังไงมาเขาถึงเติบโตได้ แล้วคุณก็จะมีคำตอบคนที่จะเติบโตแบบเติบโตแบบก้าวกระโดดแล้วก็เป็นระดับผู้บริหารได้เนี่ยผมว่ามันมีสามสิ่งแน่ๆ ปริญญาคือส่วนประกอบ เป็นแค่ส่วนประกอบแต่สามสิ่งที่ผมผมว่ามันสำคัญก็คือ ประสบการณ์ความสามารถและผลงาน ผลงานต้องยิ่งใหญ่นะครับมาจากประสบการณ์และความสามารถ ที่เขาสะสมมา ถ้าสามตัวสามตัวนี้ไม่มา ไม่มีโอกาสที่จะขึ้นไปแบบ เป็นผู้บริหารระดับสูงแล้วก็อยู่อย่างยั่งยืนเนี่ย มันยาก ผมถึงมองว่าจะก้าวกระโดดได้ปริญญาเป็นแค่ส่วนประกอบนะอันนี้พูดรวมๆกับทุกๆสายอาชีพไม่ได้บอกว่า สายอาชีพเฉพาะเจาะจงอันนี้มันมันพูดกว้างๆก่อนละกันแต่แน่ๆแหละทุกสายอาชีพมันต้องมีสามตัวนี้แหละผลงานระดับหนึ่งซึ่งผลงานจะมาได้มาจากประสบการณ์และความสามารถที่มีเลยแหละ ประสบการณ์กับความสามารถที่สะสมมาโดยตลอด และเรื่องของความสามารถนี่แหละเป็นประเด็นที่มัน ชี้เป็นชี้ตาย ของคนทำงานเลย ไม่ต้องคนทำงานอย่างเดียวก็ได้ผู้ประกอบการก็ด้วยเพราะว่าอะไร เราปล่อยเวลามาเปล่าประโยชน์อ่ะพอไม่ได้สะสมความสามารถไม่ได้สะสมทักษะอะไรต่างๆมาเนี่ย พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆ มันก็ไม่เหลือไงทักษะมันก็ค่อยๆ ด้อยลงไปเรื่อยๆด้อยไปเรื่อยๆเพราะว่า ในแต่ละวันมันก็มีเรื่องใหม่เข้ามาเรื่อยๆพอเราไม่ไม่ได้หมั่นพัฒนาตัวเอง ถึงเวลามันก็ หายไปตามกาลเวลา แล้วก็ผลงานก็จะไม่ค่อยออกดอกออกผลเหมือนตอนช่วงต้นในการทำงานของเราแต่ช่วงแรกทุกคนมันก็ฟิตใช่ไหมเรียนรู้ฟิตไปเรื่อยๆทักษะก็มีได้เจออะไรใหม่ๆพอทำงานไปนานๆมันก็ห่อเหี่ยวมันก็หมดไฟไปเรื่อยๆสิ่งเหล่านี้มันก็เป็น ปัญหาที่เราเจอกันอยู่ กับหลายๆคนนั่นแหละผมก็เคยเป็นแต่แต่เราก็ จะปล่อยแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆไม่ได้ถ้าถ้าเราจะ ให้ตัวเองเนี่ยสปรินต์ วิ่งสี่คูณร้อยได้เรื่อยๆเนี่ยก็จำเป็นจะต้อง ลากตัวเองกลับมาเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ตัวเองรู้สึกว่ามันเริ่มหย่อนยานทางทาง วินัยหรือพฤติกรรมเริ่มจะขี้เกียจมากขึ้นเนี่ยต้องรีบตบตบตัวเองกลับมาให้มันอยู่บนลู่วิ่งเดิมให้ได้นะครับ วิ่งไม่ได้ก็ต้องคลานนั่นแหละอย่างน้อยก็กระดึบกระดึบไปก็ได้แล้วเดี๋ยวมันก็จะกลับมาใน speed ที่เราเป็นเหมือนเดิมเองนั่นแหละแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่หยุดวิ่งปุ๊บเนี่ยมันจะหยุดยาวเลยนะฮะมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะชีวิตเนาะสรุปก็คือปริญญาและประสบการณ์มันก็สำคัญทั้งคู่ อยู่ที่ช่วงเวลานะครับอยู่ที่ความเหมาะสมของงานที่เราทำ อยู่ที่สถานการณ์ และสิ่งแวดล้อมที่ที่ในงานนั้นที่เราต้องทำอยู่ด้วยถ้าเกิดเราได้ใช้เวลาให้มากพอ กับตัวเราเนี่ย ไอ้คำถามลักษณะนี้ปริญญากับประสบการณ์หรือว่าการตัดสินใจจะเรียนต่อดีหรือไม่ การวางแผนอนาคต มันจะมีคำตอบด้วยตัวเราเองมากขึ้นนะครับ ก็ให้เวลากับตัวเองมากๆนะครับให้เวลากับตัวเองเยอะๆหน่อยแล้วกัน เพราะว่าพอเราไม่มีเวลาให้กับตัวเองมากพอเนี่ยมันก็จะคิดอะไรไม่ค่อยออก ก็มันจะทำให้เราเนี่ยต้องใช้ชีวิตแบบโคจรอยู่บน ความรู้สึกหรือความคิดเห็นของคนอื่นสุดท้ายเราก็ไม่มีความสุขอยู่ดีนะฮะก็ลองเอาไปใช้ดูแล้วกันนะครับพัฒนาตัวเองกันหน่อยนะเด็ก เด็กในยุคนี้คนในยุคนี้เนี่ย มันมันลำบากจริงๆถ้าเกิดว่าเรา ละเลยเรื่องเหล่านี้ โดยเฉพาะเป็นยุคที่มันมีการแข่งขันมาก ไม่ใช่แข่งขันในระดับมนุษย์ด้วยกันเองเรากำลังแข่งขันกับเทคโนโลยีด้วย พอเราแข่งขันกับเจ้าเทคโนโลยีเนี่ยมันไปเร็วกว่าเรามาก เมื่อก่อนถ้าเป็นไปได้เออเราแค่อ่านหนังสือวันละวันละหน้าเนี่ย มันอาจจะเออพอยังทันอยู่แต่ผมว่าเดี๋ยวนี้มันคงต้องอ่านทีสิบยี่สิบหน้าแล้วถ้าเราอยากจะพัฒนาตัวเองอ่านหนังสืออาจจะยังไม่พอด้วยซ้ำอาจจะต้องไปโรงเรียนเทคคอร์สอะไรอีกมากมายเพื่อจะจะได้ย่นระยะเวลาให้เราสามารถ พัฒนาตัวเองแล้วก็เพิ่มพูนทักษะได้ในระยะในระยะเวลาอันสั้น ตอนนี้มันแย่มากแล้วนะไม่ทำอะไรเลยมันจะอยู่กันยากมากยิ่งขึ้น เผลอๆ แป๊บๆปีหน้าเนี่ยผมว่า คงมีคนเนี่ยต้องถูกอัปเปหิออกจาก สายงานที่อาจจะไม่คาดคิดมาก่อนก็ได้ วันนี้มันเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วแหละที่เราต้องรีบแก้ไขตัวเอง มันจะมันจะมารอหวังพึ่งบริษัทที่เราทำงานอยู่เนี่ยมาพัฒนาตัวเราคงไม่ได้แล้วเพราะว่าบริษัทเองเนี่ยก็เจอปัญหาต้องเอาตัวรอดในการแข่งขันเช่นเดียวกัน ไอ้คนที่บอกว่าจะออกไปทำธุรกิจก็ไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อน ทำธุรกิจอ่ะเปิดบริษัทอ่ะไม่ยากแต่ทำให้ธุรกิจอยู่รอดอ่ะแม่งโคตรยากเลยนะครับ เพราะอะไรถ้าเราไม่มีทักษะ การเอาตัวรอดมากพอ เราตัวเราเองยังไม่ดีอ่ะจะไปเปิดธุรกิจ แล้วเราคิดว่าตัวเราจะเอาตัวรอดได้ไหมตัวเองยังไม่โอเคเลยธุรกิจที่เราไปทำมันจะโอเคเหรอ คิดให้ดีๆนะครับยุคนี้ ดูเหมือนง่าย แต่ปลายทางไม่ได้สวยงามอย่างที่คิด ทุกอาชีพแม่งมีความเสี่ยงหมดนะครับตอนนี้ความเสี่ยง เราจะรอดได้จะบริหารยังไงมันต้องเริ่มที่ตัวเราก่อน สุดท้ายมันไม่มีอะไรที่ดีที่สุดเริ่มที่ตัวเรา อย่างน้อยถ้าเราควบคุมปัจจัยที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเราได้มากที่สุด ทางรอดผมเชื่อว่ามีแน่นอนนะครับ
สำหรับพวกเรานะครับพี่ๆน้องๆชาวมนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ สามารถรับฟังรายการเช้านี้ที่ทำงานในรูปแบบของ Podcast กันได้ ทุกช่องทางของ The Practical มนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ วันนี้ผมดรพีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เช้านี้ ที่ทำงาน มุ่งไปข้างหน้าเราไปด้วยกัน เติมพลังสร้างสวรรค์ด้วยรอยยิ้มเช้านี้ที่ทำงาน